สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Executive Talk กับดิฉันสุภาวดีแถลงศรีค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับคุณสุกัญญาสุขเจริญไกรศรีนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เอเชีย แคปิตอล กรุ๊ป จำกัดมหาชนหรือว่า ACAP นั่นเองนะคะ ซึ่งก็เมื่อไม่นานมานี้นะคะก็ได้มีการประกาศงบออกมาแล้วนะ ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะคะ เราก็จะมาพูดคุยกับผู้บริหารนะคะว่าสาเหตุอะไรนะคะที่ทำให้ทางด้านของ ACAP มีทิศทางการเติบโตที่ดีนะคะ รวมไปถึงในปีนี้เองนะคะทางด้านของ ACAP จะมีกลยุทธ์อะไรที่ทำให้ทางด้านของการเติบโตในปีนี้นะคะมีการเติบโตที่ขยายเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันพูดคุยกันเลยดีกว่าค่ะค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันก็อยู่กับคุณสุกัญญาสุขเจริญไกรศรีนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เอเชีย แคปิตอล กรุ๊ป จำกัดมหาชนละค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราก็เจอกันมาสองครั้งแล้วเนี่ยซึ่งครั้งนี้เองเนี่ยก็อาจจะต้องมาขออัปเดตนะตอนนี้ก็งบการเงินของปีที่แล้วออกมาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ไปแอบส่องมาดีมากๆเลย
<laughs> ค่ะ
แต่ยังไงก็อยากจะขออัปเดตหน่อยนะคะในช่วงของปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็เราทำได้ทุกๆเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้นะคะ
ค่ะ
ก็ต้องภูมิใจกับทีมงานเรา
อืม
ด้วยเหมือนกันนะคะ จากเดิมที่เราตั้งเป้าสินเชื่อต้นปีไว้ สองพัน ล้าน
ค่ะ
พอเดือนหกเราก็ได้ สามพันห้าร้อย ล้านแล้ว
โอ
นะคะ
้
เราก็ขยับเป้าไปอีกเป็น สามพันแปดร้อย นะคะสิ้นปีเราก็ทะลุขึ้นไปเป็น
ค่ะ
สี่พันห้าร้อย ล้าน
อืม
นะคะ เมื่อยอดตอนเดือน สิบสอง
ค่ะ
นะคะ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะคะ
อา
ส่วนธุรกิจ call center เองก็เช่นกันนะคะก็เกินเป้าหมายที่เราวางเอาไว้ว่า
อา <chuckles> ค่ะ
เรากะว่าเรากำไร สิบสอง ล้าน เราก็น่าจะยินดีละ
ค่ะ อืม
ปีที่แล้วเรากำไร ยี่สิบหกล้านนะคะ
อา ค่ะ
งั้นก็เกินเป้าหมายเราไปดีมากๆนะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในปี
อืม
ห้าเก้า ค่ะ
การเติบโตที่ค่อนข้างเยอะตรงนี้ค่ะนอกจากไอ้ตัว call center ที่มันเติบโตขึ้นมาตรงนี้นะคะอะไรที่ทำให้การเติบโตในช่วงของปีที่แล้วมันขยายตัวได้ขนาดนี้อะค่ะ
ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่า
อา
เราเปลี่ยนกลยุทธ์ในการบริหารนะคะ
ค่ะ
เราใช้วิธีการของการทำงานเป็นทีมเวิร์กมากขึ้น
อืม
นะคะ แล้วเราก็ให้ความสำคัญกับ ทุกๆเลเวลมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
การปรับ attitude ทัศนคติในการทำงานนี่ก็มีส่วนสำคัญนะคะการร่วมด้วยช่วยกันในองค์กรนะช่วยกันประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะประหยัด
อ่า อ่า
cost แล้วก็อยู่ด้วยกันเหมือนเหมือนบ้านเนี่ยนะคะอันนี้คือคือสิ่งสำคัญที่เราใช้กับ call center นะคะเพราะฉะนั้นทุกๆคนในในเครือ
ค่ะ
ACAP เองไม่ว่าจะเป็น call center หรือว่าเป็นการปล่อยสินเชื่อเนี่ย
ค่ะ
วันนี้เขามีกิจกรรมร่วมกันเขารักกันเขารู้สึกว่า ACAP คือบริษัทแม่ของเขานะคะเพราะฉะนั้นทุกคนมี
อ่า
ซี อี โอ คนเดียวกันอย่างเงี้ยนะคะนี่คืออ่าเขาเรียกจิตวิทยาในการบริหารงานด้วย
อ่า อืม คือทุกคนในองค์กรก็คือเหมือนเป็นปึกแผ่นเออ
ถูกค่ะใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เนี่ยอย่างตัวธุรกิจในเครือเรามีอะไรบ้างคะ
ก็เรามีอยู่ทั้งหมดสี่บริษัทนะคะในเครืออยู่ตอนนี้บริษัทแรกคือ
ค่ะ
Capital OK นะคะเราใช้
ค่ะ
Capital OK ในการปล่อยสินเชื่อรายย่อยนะคะ
อ่า
รายย่อยของเราเนี่ยก็จะมี Personal Loan Hire Purchase
ค่ะ
แล้วก็การปล่อยสินเชื่อประเภท Factoring อยู่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่เราเรียกรายย่อยเนี่ยจะหลายๆคนอาจจะมองว่าคุณเค้กปล่อยรายย่อยแบบตัว ticket size ประมาณหมื่นสองหมื่นหรือเปล่าเราบอกว่าเราเราไม่ได้ปล่อยแบบนั้นนะคะเราปล่อยหลักร้อยล้านเราลงมาเนี่ยเราก็ถือว่าเราขนาดขนาดเล็กละนะคะ
อ่า ค่ะ อืม <laughs>
ขนาดตั้งแต่ร้อยถึงสามร้อยล้านขึ้นไปเนี่ยถือขนาดกลางนะคะสามร้อยขึ้นไปเราถือว่าเป็นขนาดใหญ่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขนาดกลางและขนาดใหญ่เราปล่อยภายใต้บริษัท โอ เค Cash
อื
นะคะ
ม
โอ เค Cash ปีที่ผ่านมาก็ถือว่าเติบโตได้ดีเช่นกันนะคะพอร์ตสินเชื่อขนาดกลางขนาดใหญ่เราอยู่อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อนะคะงั้นเราไม่ค่อยเน้นรายย่อยเท่าไหร่นักนะคะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ส่วนบริษัทที่สามก็คือ Global Service Center นี่แหละค่ะก็ให้บริการ call center นะคะ
อ่า
ทั้งในเรื่องของ customer service after sale service นะคะเราทำได้หมดนะคะ
ค่ะ อ่า
ถ้าผู้ประกอบการท่านใดสนใจอยากจะให้เราบริการเราก็ยินดีนะคะเพราะว่าเรามี
อ่า
เค พี ไอ ที่ที่สูงนะคะมีคุณภาพในการทำงานที่ที่ค่อนข้างเกินกว่ามาตรฐานนะคะความพึงพอใจลูกค้าที่ผ่านๆมาก็ถือว่าพึงพอใจ
ค่ะ อืม
A บวกบวกนะคะเพราะว่าใช้บริการเราต่อเนื่องนะคะแล้วก็ให้งานเราเพิ่มเติมนะคะ
อืม อืม
อีกบริการหนึ่งที่เรามีใน call center ก็คือ collection นะคะก็คือติดตามหนี้นะคะ
ค่ะ อืม
ศักยภาพของเด็กติดตามหนี้ของเราก็ค่อนข้างจะเต็มเปี่ยม <laughs> นะคะลูกค้าก็พึงพอใจ
<laughs> อ่า
ค่ะบริษัทที่สี่ก็คือ Econ Asia Consulting นะคะอันนี้ให้บริการในเรื่องของเป็นที่ปรึกษาที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายที่ปรึกษาทางด้าน
ค่ะ
Cash Monitoring นะคะ
ค่ะ
คือบริษัทที่ปรับโครงสร้างหนี้กับแบงค์เนี่ยนะคะแบงค์จะต้องเลือกเราให้เป็น
อืม
Cash More นะคะ
ค่ะ
อันนี้คือสี่ธุรกิจนะคะที่อยู่ภายใต้ ACAP นะคะ
ค่ะ
เรามีอีกบริษัทหนึ่งคือ เอ เอ็ม ซี แต่ณปัจจุบันเรายังไม่ได้
อ่า
เน้นไปทาง เอ เอ็ม ซี เราก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรใน เอ เอ็ม ซี
อ่า
นะคะ
นะคะ คือดูดูในแง่ของภาพรวมการเติบโตแล้วจะถามถึงปีนี้
ค่ะ
นะก็ไม่ได้นะคะ ปีนี้เองเนี่ยเราตั้งเป้าการเติบโตไว้ยังไงบ้างคะ
ก็ปีนี้นะคะเรากับทางทีมงานเนี่ยก็ได้มุ่งเน้นไปในเรื่องของคุณภาพสินเชื่อนะคะเป็นหลักๆเลยนะคะ
ค่ะ
ปีที่แล้วเราอาจจะ สี่พันห้าร้อย หลายๆคนบอกว่าคุณเค้กปีนี้
อืม
แปดพัน หรือเปล่านะคะ
<laughs> อา
เราก็บอกว่าเราไม่ได้เอาตัวเลขเป็น เป็นสำคัญ เราใช้คุณภาพของลูกค้า
ค่ะ อืม
คุณภาพของพอร์ตสินเชื่อ
ค่ะ
เพราะเราก็ค่อนข้างกังวลเศรษฐกิจของเราเองปีนี้เหมือนกัน เศรษฐกิจไทยนะคะ
อืม
ว่าผู้ประกอบการยังสามารถจะยืนฝ่าลมฝนแล้วก็กระแสลมได้อีกนานแค่ไหนนะคะ
<chuckles>
เพราะฉะนั้นการพิจารณาสินเชื่อเราก็ค่อนข้างที่จะเน้นในเรื่องของคุณภาพของพอร์ตนะคะ
อืม ค่ะ
กับลูกค้ามากมากยิ่งขึ้นเอาอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นการตรวจคุณภาพของสินเชื่อ
อา
การตรวจคุณภาพของสินทรัพย์ค่อนข้างเข้มขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นปีนี้เราก็ตั้งเป้าพอร์ตเอาไว้อยู่ที่ประมาณ
อืม
หกพัน ล้านก่อนเบื้องต้น
อา
นะคะ
ก็เบาๆไว้ก่อน <laughs> อาถ้าอย่างงั้นในแง่ของกลยุทธ์อะไรต่างๆตรงเนี้ยค่ะมันจะมีความแตกต่างจากในช่วงของปีที่แล้วแล้วมีการปรับเปลี่ยนอะไรไหมคะในปีนี้
<laughs> จริงๆกลยุทธ์ของเราเองก็โดยหลักๆส่วนใหญ่ยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่นะคะ
ค่ะ
แต่เราคงจะใช้เวลากับลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เราปฏิบัติมาโดยตลอดนะคะเราเข้าถึงลูกค้านะคะแล้วเราก็ใส่ใจลูกค้าของเราทุกคนนะคะ
อา อา ค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่เราเพิ่มขึ้นไปเหมือนคือคือความใส่ใจกับลูกค้าที่เข้ามาหาเราเพิ่มมากขึ้น
อืม อืม
นะคะ ส่วนอย่างอื่นก็ยังคงเป็นหลักการปฏิบัติเหมือนเหมือนเดิมอยู่
อืม
ค่ะ
อย่างเอ่อตัวกลุ่มลูกค้าเองอะค่ะสัดส่วนอย่างรายย่อยหรือขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่มันเอ่ออย่างในปีที่แล้วอะมันสัดส่วนประมาณเท่าไรแล้วในปีนี้เราจะมีการปรับสัดส่วนตรงนี้ไหมคะ
ค่ะ ปีที่แล้วเนี่ยขนาดกลางกับขนาดใหญ่ค่อนข้างเยอะนะคะ
อา
ก็อย่างที่บอกว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ portfolio ของเราส่วนรายย่อยเรายังไม่ค่อยเน้นนะคะ
ค่ะ อืม
ปีนี้เราก็ขยับตัวเลขของรายย่อยขึ้นมา
ค่ะ
นิดนึง
อา
นะคะ แต่ก็ยังน้อยกว่าขนาดกลางกับขนาดใหญ่นะคะ
อืม
สาเหตุเพราะว่าเราคิดว่าการแข่งขันในเรื่องของรายย่อยค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วเราเองก็จริงๆแล้วการปล่อยสินเชื่อของเราเนี่ยเราไม่ได้เน้นให้คนสร้างหนี้หรือก่อหนี้นะคะ
อืม
เรารายย่อยเนี่ยจริงๆเราอยากให้ความรู้รายย่อยมากกว่าว่าคุณสร้างหนี้เพื่ออะไร
อืม
นะคะ ประโยชน์ของการก่อหนี้ของคุณเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับผลตอบแทนกลับมามันคุ้มกันหรือเปล่า
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะกลับมาในที่เรื่องของความสามารถในการชำระหนี้นะคะ
อืม
เราให้คนคิดมากขึ้นนะคะว่า
อา
กู้แล้วเนี่ยนะคะจะเอาตรงไหนมาจ่ายคืน
อา
นะคะการประกอบกิจการของคุณเนี่ย margin ของคุณอยู่ที่เท่าไหร่
ค่ะ
มัน cover ดอกเบี้ยหรือเปล่านะคะ
เออ
แต่ของเราเนี่ยของเราเป็นการปล่อยสินเชื่อที่อยู่ระหว่างกลาง ระหว่างแบงก์กับ Grey Market นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีผู้ประกอบการบางรายที่จำเป็นต้องใช้สินเชื่อเรา
อา ค่ะ
เพื่อเป็นสะพานต่อไปที่แบงก์นะคะ
อืม
อันพวกนี้เราก็เป็น consult ให้เขาไปด้วยนะคะว่า
อืม
business plan ที่เขาคิดเอาไว้เนี่ยมัน น่าจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะถ้ามันเกิด
อืม
fail ขึ้นมาแล้วไม่มี second plan ยังไงคือแผนสำรองยังไงบ้างเราก็เป็นพี่เลี้ยงเขาไปด้วย
อืม อืมอย่างในแง่ของการแข่งขันตรงในปีนี้เราเรามองการแข่งขันยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็คิดว่าคนก็คงอยากจะลงมาปล่อยสินเชื่อมากขึ้นนะคะ
อา
ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ
อา
แล้วก็มองว่า ปล่อยสินเชื่อทั้งนอกตลาดในตลาดนี้เป็นสิ่งที่ทำกันมานานมากแล้วนะคะ
อืม
ก็คิดว่าไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเราสำหรับในเรื่องของการแข่งขันเพราะอันนี้เนี่ยถือว่าฝีมือใครฝีมือมันนะคะเหมือนผัดกะเพรายังรสชาติเหมือนกัน
<chuckles> ค่ะ ค่ะ อืม <chuckles> ค่ะ
สักที่นะคะ
เออ
เราก็คิดว่ากลยุทธ์หรือวิธีการเข้าถึงลูกค้าวิธีการวิเคราะห์สินเชื่อของเราก็มีความโดดเด่นไม่ไม่แพ้ใครนะคะ
อืมก็คือแข่งกับตัวเอง
ใช่ค่ะเราเราอันนั้นสำคัญกว่านะคะเราเราไม่ได้มองว่าคนอื่นทำได้ขนาดนี้เราต้องตามคนอื่นเขาเราเราไม่เราก็พยายามที่จะ
เออ <chuckles> ค่ะ อืม
เขาเรียกอะไรมองตัวเองแล้วก็รักษา standard นะคะ
ค่ะ
มองตามข้อเท็จจริง
เออ
เราไม่ได้บอกว่าเราจะต้อง push ตัวเองโตขึ้นไปเรื่อยๆจนไม่ได้มองในเรื่องของคุณภาพสินเชื่อเลยเพราะว่าอันนั้นก็จะเป็นอันตราย
เออ ค่ะ อืม อืม อย่าง ที่เราคุยกันก็คือตัว call center เองตรงเนี้ยค่ะในแง่ของการเติบโตอย่างปีที่แล้วมันก็เติบโตค่อนข้างเยอะปีนี้มันยังจะเติบโตในลักษณะเดียวกับปีที่แล้วไหมคะ
คิดว่ายังเติบโต
เออ ค่ะ
ได้ได้ดี
เออ
นะคะเหมือนปีที่แล้วหรืออาจจะดีกว่า
เออ
นะคะ
ทำไมอะคะ
ในส่วนตัวมีความเชื่อแล้วก็
อืมอืม
คิดว่าเป็นแบบนั้นนะคะ
ค่ะ
ทำไมเหรอคะเพราะว่าณปัจจุบันต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่า ถ้าเรามองย้อนไปในในประเทศตะวันตกเนี่ย
อืม
การใช้ outsource มีเยอะมากเลยนะคะแต่ในเมืองไทยเนี่ยค่อยๆเริ่มมาแล้ว
อืม
นะคะ ในอดีตเนี่ยจะเห็นว่าในหนึ่งบริษัทเนี่ยจะทำทุกอย่างด้วยตัวเองหมดเลย
ค่ะ
นะคะแต่ณปัจจุบันเนี่ยจะเริ่มละ ที่เห็นเห็นเลยนะคะคือ outsource เอช อาร์ ออกไป
อา
ใช้บริษัทข้างนอกเป็น เอช อาร์แทนนะคะ
เออ
อันที่สองคือ outsource ในเรื่องของ ไอ ที ออกไป
ค่ะ
นะคะอันที่สามก็คือ outsource เรื่องของ call center นี่แหละออกไป
อืม ค่ะ
นะคะ สาเหตุเพราะอะไรเพราะว่า ในแต่ละธุรกิจหรือในแต่ละคนเนี่ย
อืม
เขามีความชำนาญที่แตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามองโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเอาทุกอย่างมาทำเองหมด
ค่ะ
บางที cost ตรงนั้นเนี่ยมันเยอะกว่าอีกนะคะ
อืม
cost นี่ไม่ได้หมายถึงแค่ตัวเลขอย่างเดียว
ค่ะ
cost ในเรื่องของเวลา
อา
cost ในเรื่องของการ training cost ในเรื่องของการหาคน
อา
cost ในเรื่องของการ turnover rate พวกนี้คือ cost ทั้งนั้น
อา
นะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในประเทศยุโรปเนี่ยเขาหันมาใช้ outsource เป็นส่วนมาก จ่ายแพงกว่า
อา
แต่สามารถวัดผลได้
อืม
นะคะ แล้วก็เอาเวลาตรงนั้นเนี่ยเอาไปทำในสิ่งที่เขาถนัด แล้วก่อให้เกิดรายได้
อืม อืม
เพราะอย่าลืมว่า เอช อาร์ ไอ ทีหรือ
อืม
call center เป็นแผนกที่ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้
อืม
นะคะ
ก็คือมันดูประสิทธิภาพมันค่อนข้างที่จะดีกว่านั่นเองอืม
ใช่สำหรับในองค์กรนั้นที่เขาจะต้องทำสิ่งเหล่านี้เองทั้งหมด
ค่ะ อา
นะคะเขาสู้เขาโฟกัสในสิ่งที่เขาถนัด
ค่ะ
เอาสิ่งที่เขาไม่ถนัด แต่เป็นค่าใช้จ่ายอาจจะจ่ายแพงมากกว่า แต่ไม่ต้องไปปวดหัว รับคนบริหารคน train คนนะคะ ทุกอย่างส่งมาให้เราหมด
อืม
เพราะอันนั้นคือหน้าที่ของเรา นั่นคือสิ่งที่เราถนัด
อืม ค่ะ
นะคะ
ถ้าอย่างนั้นในในส่วนของ call center เราเองทำอะไรบ้างคะถ้าถ้าจะให้แบบจำแนกออกมา
ค่ะ
เออ
ก็ของ call center เราเนี่ยมีอยู่สอง สองบริการใหญ่ๆในนั้นนะคะ
ค่ะ
บริการแรกก็คือ customer service นะคะ
ค่ะ
เราเรียกว่า after sale service ดีกว่า
อา
ยกตัวอย่างเช่นมีบริษัทหนึ่งขายสินค้าออกไปแล้วนะคะ
อา
ก็อยากจะรู้ว่าเสียงตอบรับจากผู้ใช้เป็นยังไงบ้าง พึงพอใจกับบริการไหม
ค่ะ
พึงพอใจกับสินค้าที่ซื้อไปไหมนะคะ
อืม อืม
ก็จะใช้ call center ของเราเนี่ยในการโทรเข้าไปหาลูกค้านะคะ
ค่ะ
หรือรับเรื่องร้องเรียนจากลูกค้า
อืม
นะคะ อันนี้เราเรียกว่า customer service นะคะ
ค่ะ
อีกบริการหนึ่งที่เรามีให้เนี่ยก็คือในเรื่องของ survey
อืม
ก็ทำให้ได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
หลายๆท่านออก Product ใหม่ๆมาอยากจะรู้ว่าผู้บริโภคพึงพอใจไหมนะคะ
อา
ใช้ไปแล้วดีไหมสีกลิ่นอะไรพวกนี้ดีไหมนะคะ
ค่ะ
ก็ใช้เราเนี่ยในการทำ survey
ค่ะ
นะคะ อีกบริการหนึ่งที่เรามีให้ก็คือเรื่องของการติดตามหนี้
อืม
นะคะ ติดตามหนี้นี่ของเรามีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างจะถูกใจลูกค้านะคะ
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็เราก็มีระบบที่เป็นมาตรฐานนะคะ
ค่ะ
เรื่องการเก็บเสียง
อืม
การเก็บบันทึกนะคะ
ค่ะ
การตรวจวัดผลมีหมด
อืม ซึ่งตรงนี้เองในปีนี้เราก็จะมีการขยาย
ใช่ค่ะใช่
เออ อย่างเราได้ อย่างการเติบโตมันมันเยอะขนาดนี้ค่ะ เรามองระยะยาวกับตัว call center ตรงนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
เออเราตัว
<laughs>
ตัวเค้กเองเค้กมองว่า call center ยังเติบโตได้อีกเยอะนะคะ
อา ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่เรียนนะคะว่าสังคมไทยเนี่ยค่อยๆเรียนแบบ
เออ
สังคมตะวันตกมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็โดยรวมแล้วเนี่ยบริษัทต่างๆเองก็จะมาหันมาใช้ outsource มากขึ้นในเรื่องต่างๆที่พูดมาเนี่ยค่ะ
เออ ค่ะ
ก็เลยคิดว่า call center เนี่ยยังมีโอกาสเติบโตขึ้นอีกเยอะ
เออ เออ
นะคะ ตราบใดที่เรายังคงรักษาคุณภาพ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ บริการได้แบบนี้อยู่
อืมค่ะนี่คือเอ่อภาพรวมนะคะในส่วนของปีที่แล้วแล้วก็ในปีนี้นะคะเดี๋ยวเรื่องเรายังมีเรื่องพูดคุยกันอีกหลายเรื่องเลยค่ะช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
เป้าหมายแห่งความสำเร็จที่วางไว้ คุณอาจจะไปถึงได้ด้วยตัวเอง แต่คุณต้องผ่านบททดสอบอันหนักหน่วง ความเหน็ดเหนื่อย ความเจ็บปวด และความท้อแท้ครั้งแล้วครั้งเล่า กว่าจะไปได้ถึงจุดหมาย จะดีกว่าไหม ถ้ามีเทรนเนอร์มืออาชีพมาช่วยฟิตพอร์ตให้ผลกำไร firm ได้ไม่ยาก มาฟิตความพร้อมเรื่องการลงทุนกับเรา เทรนเนอร์ความฟิต เทรนชีวิตการลงทุน พบกับ สิบสอง กูรูจากบล็อกและเพจชื่อดัง ที่จะมาแชร์ประสบการณ์และทัศนคติในการลงทุน สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ Better Trade Investment Fit You ณ ห้องแกรนด์ฮอลล์ไบเทคบางนา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท efinanceThai ดอท คอม
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Executive Talk นะคะเรายังอยู่กับคุณเค้กค่ะผู้บริหารจากทาง ACAP นะคะยังติดใจ <laughs> ในเรื่องของตัว call center อยู่นะคะ
ค่ะ
อย่างตัว call center ตรงนี้ค่ะปัจจุบันเรามีพนักงานอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย คนค่ะ
โอ้โหเยอะมากตกใจมากแล้วอย่างนี้ในปีนี้เองเนี่ยเราจะมีการขยายในส่วนของ call center เพิ่มขึ้นไหมคะ
คงน่าจะเห็นว่าได้ขยายนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ตึกเราเต็มเต็มมากๆแล้ว
ค่ะ <laughs> ห้าร้อยคนโอ้โห
นะคะ ใช่ค่ะแล้วก็มีสาขาที่ชลบุรีอีก ชลบุรีก็ค่อนข้างค่อนข้างแน่นแล้วไม่มีห้อง
ค่ะ อืม
training เลยนะคะ
ค่ะ
ก็คิดว่าคงได้เห็นการขยายแน่ๆปีนี้คงได้เห็นนะคะ
อ่า
<laughs> พยายามกด cost ไม่ให้ไม่ให้ขยายอยู่แต่ก็
<laughs> ค่ะ
ถ้าได้งานเข้ามาเพิ่มก็ไม่ไหวละ คงต้องขยายไม่งั้นเด็กขี่คอกันละ
เออ <laughs> แต่คือโอกาสอย่างลูกค้าอันนี้ก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องถูกไหมคะ
ก็ลูกค้าเองก็ก็มีผลกระทบเหมือนกันนะคะ คือลูกค้าเองปีนี้ก็อาจจะเหนื่อย
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็พยายามควบคุม cost ของเขานะคะ
เออ
เขาก็พยายามมาต่อรองราคาเราก็มีบ้างเหมือนกันนะคะ
เออ
แต่ว่าก็มีจำนวนปริมาณลูกค้าที่ที่เข้ามาเพิ่มขึ้น
อ่า
ลูกค้าเดิมเองก็ให้งานเราเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็คือติดใจกันนั่นแหละนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
ถ้าอย่างนั้นแน่นอนกับไอ้ตัวเนี้ยเนี่ย เรามองการเติบโตหรือว่าจะทำยังไงกับตัวนี้ในอนาคตคะ
อ่าเราคงจะเอาเขาเข้าตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ อะค่ะ
อา
น่าจะเห็นได้เห็นเขาอ่า
ค่ะ
เป็นมหาชนได้น่าจะปี
<chuckles>
หกหนึ่ง หรือ หกสอง ประมาณนี้นะคะ
อืมปีหน้าอา
ใช่ แล้วก็ อ่าเรื่องระบบระเบียบต่างๆ เขาก็มีของเขาอยู่แล้วว่าเขาเป็นบริษัทลูกของของ
ค่ะ
ACAP อะนะคะ
ค่ะ
คิดว่าน่าจะทำได้ตามเกณฑ์ค่ะ
อานะคะนี่ก็คือหนึ่งอีกหนึ่งตัวนะคะที่น่าสนใจ จากข่าวคราวก็มีในส่วนของที่เราเองเนี่ยก็ตั้งใจที่จะไปขยายในส่วนของตตลาดต่างประเทศด้วยตรงนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างคะตรงนี้ <chuckles> ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจาก portfolio เราเป็นขนาดกลางกับขนาดใหญ่ซะเยอะนะคะ
ค่ะ
จะเห็นว่าเราเองก็ยอมรับตัวเราเองว่าเราไม่ค่อยมีความถนัดในเรื่องของรายย่อยนะคะ
ค่ะ
แต่เราก็มองเห็นโอกาสนะคะคำว่าโอกาสเนี่ยหมายความว่า
อืม
ถ้าเราได้ partner ที่เข้ามาแล้วเขาถนัดเรื่องรายย่อยเนี่ยเราถือว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีของเรานะคะ
ค่ะ อืม
เราก็ได้ไปที่กัมพูชาแล้วก็ไปเจอเพื่อนคนนี้นะคะแล้วว่าว่าเพื่อนทางธุรกิจดีกว่านะคะว่า
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
เอ๊ะเขาก็สนใจอยากจะทำธุรกิจในในเมืองไทย
อืม
เราเองเราก็อยากขยายพอร์ตไป ซี แอล เอ็ม วี นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเขาก็เห็นตรงกันกับเรา
อืม
นะคะก็ก็ดูดูกันมารู้จักกันมาสามปีแล้วนะคะเขาก็ยังไม่ค่อยจะเชื่อว่าเราทำได้หรือเราจะทำจริงๆแล้วเราก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเฮ้ยเราทำจริงๆนะเราทำได้
ค่ะ อืม
เขาก็เขาก็อยากจะควบรวมเหมือนกับประกอบกับเราอะนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งก็เดี๋ยวต้องคงต้องใช้ เวลา สักนิดนึงนะคะเพื่อให้ดูนิสัยใจคอกันนะแต่ก็น่าจะได้ข้อสรุปเร็วๆนี้
อืม อืม คือถ้าถ้าในแง่ของที่เราจะได้เห็นมันจะเป็นภายในปีนี้ไหมคะ
เอ่อถ้าจะได้เห็นในเรื่องของ structure แบบ complete เลยอ่ะอาจจะไม่ทันเพราะว่ามันใช้เวลาในการในการทำดีลนะคะเหมือนเหมือนจะแต่งงานอย่างเงี้ยต้องตกลงสินสอดทองมั่น
อา ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
เขาพอใจจะจ่ายไหมหรือเราพอใจจะรับไหมมันก็มันก็มีตรงส่วนนี้ด้วยนะคะเป็นส่วนหนึ่งของดีลอีกอันนึงคือเรื่องของ
อา เออ
structure เรื่องอะไรต่างๆข้างในซึ่งคงต้องคุยอีกเยอะ
อืม
นะคะแต่ถ้าได้เห็นในเรื่องของข้อตกลงการเบื้องต้นน่าจะได้เห็นแน่
อืม
นะคะ
ถ้า สมมุติว่าในในเราเราได้เอ่อทำธุรกิจในต่างประเทศแล้วอันนี้เราในเรามองไหมคะว่าอย่างสัดส่วนที่ควรจะเป็นสัดส่วนรายได้ที่ควรจะเป็นน่ะค่ะเรามีการมองไหมคะว่ามันควรอยู่ที่เท่าไรในประเทศเท่าไรต่างประเทศเท่าไร
โดยส่วนตัวจริงๆแล้วก็ยังเห็นว่าตลาดในประเทศนะคะยังมีความยังมีโอกาสอยู่เยอะ
เออ ค่ะ อา
นะคะแล้วเราเองเราก็ชำนาญด้วยนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นคนเขาเรียกอะไรอ่ะตื่นตกใจหรือว่าเคลิ้มไปกับตลาดต่างประเทศนะคะ
<chuckles> ค่ะ อืม
โดยเฉพาะถ้าเราไม่ได้ชำนาญในตลาดต่างประเทศนะคะ
อืม
เราก็คิดว่านั่นคือความเสี่ยงด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้ามองดูแล้วอะไรที่เราทำอยู่ตรงนี้แล้วเราได้มาจิ้นจากการทำตลาดต่างประเทศ ถ้าได้เพิ่มขึ้นมาไม่ไม่เร้าใจพูดอย่างนี้ดีกว่านะคะเพราะมันมีค่าความเสี่ยงอย่างอื่นที่ต้องบวกรวมเข้าไปด้วย
<laughs>
คือเรื่องของ
ค่ะ
country risk นะคะ currency risk แล้วก็เรื่องของ
อ่า
operation risk นะคะสามตัวเนี้ยเป็นสิ่งที่เราต้องนำมาวิเคราะห์อย่างอย่างลึกๆเลยว่าเราคุ้มไหมที่เราจะไป
อืม อ่า
ตรงนั้น
อ่า
แล้วเราได้ margin เพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่
อ่า
แล้วมัน compensate กันได้หรือเปล่า อันนี้คือหลักๆที่เคก็พูดมาตลอดนะคะว่าว่าเราคิดว่ามันคือโอกาสอย่างหนึ่งแต่ไม่ได้บอกว่ามันดีกว่าอะไรที่เราทำอยู่แล้วตอนนี้
ค่ะ อืม อืม อืม
เพราะเท่าที่ผ่านมาที่ศึกษาเรามองว่าณตอนนี้เราก็ดี
<laughs> ค่ะ
ดีดีอยู่แล้ว อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ดูว่าตรงนั้นคือโอกาสมากกว่านะคะ
อ่า อืม
ก็เลยมองว่าโอเคในเมื่อมันเป็นโอกาสก็ไม่เสียหายที่เราจะลอง explore คือลองพูดคุยแล้วก็ศึกษาดู ถ้ามันเป็นไปได้เราก็ได้ขยายตลาด
เอออย่างที่เรามองไว้ก็คือเป็นในกลุ่มของ
ค่ะ
ซี แอล เอ็ม วี ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะกัมพูชาเมียนมานะคะเวียดนามอาจจะเป็นประเทศหลังๆที่ที่เข้าไปนะคะ
อืม
แต่กัมพูชากับเมียนมาน่าจะเป็นประเทศแรกๆเลย
อืมก็คือก็ต้องมาติดตามกันแล้วกันนะคะว่าในแง่ของในปีนี้เราจะได้เห็นกันหรือเปล่านะคะก็ตอนนี้เองก็อยู่ในช่วงของการศึกษา
อืมใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่านะคะอีกเรื่องหนึ่งนะคะในส่วนของมาละทางด้านของหุ้นกู้ <laughs> ที่ทางด้านของเอ่อนักลงทุนเองที่เราก็มีการประชุมผู้ถือหุ้นไปก็เรียบร้อยแล้วแต่ในแง่ของ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
process หลังจากนี้ตรงนี้อยู่ในขั้นตอนไหนแล้วอะคะ
ก็ตอนนี้ผู้ถือหุ้นอนุมัติมาแล้วนะคะเมื่อเดือนธันวาคมนะคะ
ค่ะ อืม
สี่พัน ล้านนะคะแต่เราก็เราก็พูดตลอดเวลาว่าเราขอหุ้นกู้มา
ค่ะ
สี่พัน ล้านเนี่ยเพื่อมาขยายธุรกิจเรานะคะไม่ได้ไม่ได้มาเป็นเงินทุนหมุนเวียนในบริษัทเพราะเราไม่ได้ขาดเงินทุนหมุนเวียนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราขอสินเชื่อตัวนี้มาเพื่อขยายธุรกิจนะคะให้ธุรกิจเราเติบโตต่อไปแต่เราคงไม่ออกตุ้มเดียว
ค่ะ ค่ะ
สี่พัน
อ่า
นะคะเพราะว่ามันคือคอสอยู่ในบริษัทเราด้วยนะคะเราก็คิดว่าจะทยอยออกหุ้นกู้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อรอบแรกที่เราจะออกเนี่ยคือ หนึ่งพัน ล้าน
อ่า
นะคะ rate ก็ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอายุหุ้นกู้สองปีนะคะ
อ่า ค่ะ
ก็ถือว่าเป็น rate ที่ดีมากๆนะคะก็เชิญชวนถ้าผู้ใดสนใจนะคะไม่ไม่ไม่รู้สึกจะมีภาษีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าถือว่า
ค่ะ <laughs> <laughs> ค่ะ
rate ดีมากๆนะคะแล้วก็ให้มั่นใจว่าเราไม่ได้นำเงินของท่านไปใช้อย่างอื่นนะคะไม่ได้นำเงินของท่านไปใช้หนี้นะคะแล้วอ่ะเราไปปล่อยก็มีหลักทรัพย์ค้ำประกันสองเท่าเพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจว่าเรามีการบริหารจัดการภายในที่ดีนะคะก็มันคือ
อ่า ค่ะ ค่ะ
priority แรกๆของเราเลยด้วยซ้ำไปนะคะก็อยากให้นักลงทุนในตราสารหนี้ตรงนี้มั่นใจกับ
ค่ะ ค่ะ
ACAP
อย่างในชุดแรกนี้ออกในช่วงไหนอะคะ
จะออกเดือนมีนาคมนี้ค่ะ
อ่า
นะคะก็จะผ่านขายผ่านโบกนะคะมี Globex นะคะ
ค่ะ
ยู โอ บี Country เอ อีซี
ค่ะ
นะคะฟิลิปอาจจะช่วยกันขายด้วยหรือเปล่าอันนี้
อืม <laughs> ใครที่สนใจก็สามารถที่จะไปติดตามกันได้นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้มันมีประเด็นในส่วนของกลตเองที่ก็เข้ามาคุมเข้มในเรื่องของ บี อี ค่อนข้างที่จะเยอะเลย <laughs> ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
เรามีมุมมองยังไงแล้วก็อย่างของเราเองเนี่ยมองว่าจะได้รับผลกระทบอะไรไหมคะ
เค้กถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะเป็นเรื่องที่ดีที่
ค่ะ
ทุกคนให้ความสนใจเรื่องของตั๋ว บี อี นะคะ
ค่ะ
แต่สำหรับเค้กเค้กถือว่ามันก็คือสินเชื่อประเภทหนึ่งนะคะ
อืม
ตัวเราเองต่อให้ไม่มีใครมาคุมเข้มเรา เราก็ต้องคุมเข้มอยู่แล้ว เพราะมันคือการปล่อยสินเชื่อประเภทหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เราพูดเสมอว่า ผู้ที่มาขอสินเชื่อนะคะ ต้องมีความรับผิดชอบตรงนี้
อืม
ผู้ที่ปล่อยสินเชื่อก็ต้องคิดให้รอบคอบว่าวิธีการปล่อยสินเชื่อของคุณเนี่ยมันมีการบริหารความเสี่ยงและจัดการกับความเสี่ยงยังไง
อืม
นะคะ อันนี้เราถือว่ามันเป็น สถานการณ์หนึ่งที่เหมือนกับเรียกความสนใจของคนว่าน็อกน็อกน็อกหันมาสนใจฉันหน่อยนะนะคะ
<laughs> ค่ะ
อย่าลุ่มหลง
อืม
ไปกับมันมาก เพราะฉะนั้นเคไม่เชื่อเลยว่าการที่เอาเรื่องของอัตราดอกเบี้ยแพงๆมาล่อคนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วมันจะทำให้คนตัดสินใจลงทุน บี อี ตัวนั้นหรือหุ้นกู้ตัวนั้นนะคะ
อืม
เค้กก็ฝากฝากเพื่อนๆพี่ๆนักลงทุนด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ว่าการจะลงทุนอะไรเนี่ยอย่ามองแค่อัตราดอกเบี้ยอย่างเดียว อย่ามองแค่ระยะเวลาอย่างเดียวนะคะเราต้องวิเคราะห์ให้ให้ได้ด้วย
อืม ค่ะ
คือมีความรู้กับ กองนั้นหรือบริษัทนั้นๆให้ได้ด้วยนะคะ ว่า
ค่ะ
เขาทำอะไร เขามีกำไรไหม
อืม
เขาจะเอาเงินเราไปทำอะไรนะคะ
ค่ะ
เขาจะเอาเงินตรงไหนมาชำระหนี้เรา
อืม
นะคะ บริษัทเหล่านี้มีการบริหารจัดการเป็นยังไงที่สำคัญที่สุดธรรมาภิบาลของผู้บริหารเป็นยังไงนะคะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้น เรื่องนี้เค้กถือว่า เค้กไม่ได้ซีเรียสเลย แล้วก็ไม่ได้ตื่นตระหนกหรือไม่ได้เครียดเลยนะคะ
<laughs> อา
ว่ากลตมาคุมเข้ม เพราะตัวเค้กเองเค้กคุมเข้มตัวเองอยู่แล้วนะคะ
อืม อืม
มันก็คือการปล่อยสินเชื่อประเภทหนึ่งนั่นแหละนะคะ
ค่ะ
แล้วเค้กจะมีอะไรในการปิดความเสี่ยงของเค้กถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่ชำระหนี้เกิดขึ้น
อืม
เราคิดตั้งแต่
ค่ะ
day one แล้ว
อา
ในวันที่เราปล่อยสินเชื่อเราคิดไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องสถานการณ์ตั๋ว บี อี สำหรับ ACAP ไม่ได้
ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ไม่ มันเป็นวิธีการปฏิบัติปกติของ
<laughs>
ACAP อยู่แล้วค่ะค่ะ
ค่ะ เออ นะคะ วันนี้เวลาอาจจะค่อนข้างน้อยนะคะ ก็เป็นคำถามสุดท้ายค่ะ อยากให้คุณเค้กเองเนี่ยฝากอะไรถึงท่านผู้ชม แล้วก็ทางด้านของผู้ถือหุ้นของ ACAP หน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณที่ ติดตาม ACAP แล้วก็ มีนักลงทุนหลายๆท่านนะคะ ผู้ถือหุ้นหลายๆท่าน ซึ่งก็ให้กำลังใจแล้วก็เป็นแรงเชียร์ให้เค้กมาตลอดนะคะ ก็เป็น กำลังใจเล็กๆ แต่หลายๆกำลังใจที่สนับสนุนให้คนรุ่นใหม่ๆ อย่างอย่างตัวสุกัญญาเองนะคะ ได้มีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะคะ สาเหตุที่อยากจะทำงานเพื่ออยากจะให้คนรุ่นใหม่ๆได้เห็นว่ามันต้องใช้เวลาและมันก็ไม่มีทางลัดนะคะ มันทุกอย่างไม่ได้ได้งานได้ง่ายๆนะคะ แต่การรักษา
อืม
ประสิทธิภาพอันนี้ยากกว่านะคะก็ทางเค้กเองกับทางทีมบริหารก็ยังมีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นที่จะทำงานให้กับบริษัทและก็ผู้ถือหุ้นทุกๆท่านให้บริษัทเติบโตอย่างยั่งยืนต่อๆไปค่ะ
ค่ะวันนี้เองก็ทางรายการนะคะต้องขอขอบคุณคุณเค้กมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะและก็จบลงไปแล้วนะคะกับการพูดคุยกับคุณสุกัญญาค่ะผู้บริหารจากทาง ACAP นะคะก็ถือว่าเป็นผู้บริหารหญิงนะคะที่ถือว่ามีความรู้และก็ความสามารถนะคะที่นำพาให้ทางด้านของ ACAP นะคะมีทิศทางการเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการของเราในสัปดาห์นี้นะคะท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเรานะคะได้ทุกวันอังคารค่ะเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะและก่อนหมดเวลานะคะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราค่ะ ไอ อาร์ Plus The Total Absolute Solution of Touch และ eFintech Plus วางแผนการลงทุนแก้ปัญหาการซื้อขายสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนค่ะวันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ